แปลกดีใช่ไหม ในโลกที่มันกว้างใหญ่ ทำไมจึงเป็นฉัน และเป็นเธอ ที่มายืนด้วยกันตรงนี้ นาทีที่สบตา ก็มั่นใจเสมอมา ว่าต้องมีเหตุผลสำคัญ ให้ฉันได้พบ
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับ
เธอ เธอจะเชื่อฉัน
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ได้ไหม
เพื่อนๆน้องๆหลายคนนะครับก็วันนี้พวกเรามาแสดงความยินดีกับน้องตั้นและน้องบีนะครับ
มีภาพเรื่องรา วในหัวใจ ที่ฉัน ไม่เห็นกับใคร
ก็ผมขออนุญาตเล่าประวัติ
นอกจากเธอคนเดียวแค่เท่านั้
สั้นๆ ของน้องๆสองคนให้ฟังนะครับ
น
ก็น้องตั้นนี่ก็
ฉันเห็นฉันที่คอยดูแลเธอฉันเห็น
ผมก็รู้จักน้องมาไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วนะครับ ก็
เธอที่ประคองฉันไว้ฉันเห็น
ตอนนั้น เราก็ต้องหาคน ไปประจำที่เขมรตอนนั้นนะครับ
สองเราปกป้องกันไปผ่านดีร้าย
ก็ ก็ไปหา
จนถึงวันสุดท้า
ในเครือเอส ซีจี ดูว่าคนไหนมือหนึ่งใน
ยฉันเห็น
เอส ซีจี
บ้านที่มีเธอและฉันความฝัน
ทางด้านบัญชี ที่สามารถ ไว้ใจได้ไปอยู่ที่เขมรนะครับ
จะก้าวเดินจับมือไปด้วยกันอยากขอใช้ทุกนาทีที่มีจากวันนี้ด้วยใจนี้ชีวิตนี้
ตอนนั้นก็เลยได้ตัวน้องตั้นมานะครับก็เลย ก็เป็นการเริ่มต้นในบริษัทของเอสซีจี Trading ตอนนั้นที่เรียกไว้นะครับ ตอนนี้เป็นเอ ส ซี จี
เพื่อรักเธอคนเดี
International ไปแล้วนะครับ ก็
ยว
ก็จากนั้นต้นมาก็รู้จักตั้นมานะครับ ก็
โอ
ทำงานขยันขันแข็งอัธยาศัยดีมากๆนะครับ
้มีเองใช่ไหม
ยิ้มตลอดเวลา
เหตุที่ฉันต้องทนเหงามานาน
ไม่ค่อยเห็น จิตใจทุกอย่างทุกอย่าง positive หมดนะครับพูดอะไรไปก็
เพิ่งจะได้รู้ เพื่อรอใคร
deliver ทุกอย่างผมผมก็ดีใจมากๆนะครับ
เมื่อมีเธอเข้ามา
เสร็จแล้ววันนี้ก็ดีใจอีกครั้งหนึ่งก็มา
ฉัน เธอรู้ตัวบ้างไหม
มา น้องบอกขอขอแต่งงานกับน้องบีนะครับ
แต่ละครั้งที่เธอยิ้มให้กัน
ซึ่งน้องบีผมขอขอเล่าให้ฟังอีกอีกเรื่องหนึ่งน้องบีก็ตอนนั้นก็
มันทำให้ฉันแน่ใจ
จะเข้า บริษัท เอส จี International เนี่ยนะครับหรือ Trading เมื่อก่อนนี้
ความสุขที่แท้ คืออะไร
ก็มานั้นผมผมสัมภาษณ์เองนะครับ
เธอจะเชื่อฉัน
ก็
ได้ไหม
น้องเขาบอกทำงาน
มีภาพเรื่องรา
บริษัท Merck มาก่อน
วในหัวใจ
นะครับ ผมก็บอกว่าเออแล้วเราจะทำเรื่องเอกสารเรื่องต่างพวกนี้ต้องการคนที่
ที่ฉัน ไม่เห็น กับใคร
อย่างน้อยมี background ทางด้านโลจิสติก
นอกจากเธอคนเดียวแค่เท่านั้
นะครับน้องก็ก็บอกว่า
น
เคยทำนะครับ
ฉันเห็น
แล้วก็ขณะเดียวกันก็ตอบได้ฉะฉานมากนะครับตอนนั้นก็เลย
ฉันที่คอยดูแลเธอฉันเห็น
ก็เลยรับน้องนะครับ
เธอที่ประคองฉันไว้ฉันเห็น
มา ก็มาอยู่ใต้ <laughs> ตั้นเนี่ยนะครับ นะครับก็ก็ก็ได้เจอสองคนนะครับก็ก็ดีใจนะครับทั้งสองคนก็เป็นฝั่งเป็นฝากันนะครับก็ก็ตอนนี้ก็สองคนรู้จักกันมาก็เจ็ดปีแล้วน้องบีเข้าอยู่ใน เอส ซี Trading มาเจ็ดปีนะครับ ก็เป็นแฟนกันมาสองปีนะครับเมื่อกี้ถามโต๊ะนู้นบอกว่าสังเกตไหมเขาเป็นแฟนกันบอกว่านิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> รู้นิดหน่อยนะครับ แต่สังเกตครับมีนี่ทั้งทีมทีมเขมรนะครับมี เป๊กนะครับมีตั้นมี ปุ๊มีหลายคนที่อยู่ทีมเขมรด้วยกันพวกพวกนั้นก็กลมเกลียวกันมากๆนะครับเพราะว่าตอนคืนไม่รู้ไปไหนก็นั่งคุยกันเมาส์กันนะครับผมก็ไปเยี่ยมเยี่ยมน้องๆมาบ่อยตอนนั้นก็ ดูว่าน้องมีความสุขกันก็ก็ดีใจด้วยนะครับทำงานก็เก่งทั้งสองคนนะครับก็ในวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีน้องๆสองคนที่วันนี้เป็นฝั่งเป็นฝากันนะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับก็ขอแสดง ความยินดีกับ คุณแม่นะครับฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับ ได้ ทั้งลูกสะใภ้ที่ดี ลูกเขยที่ดีนะครับก็การแต่งงานกันเรื่อง เรื่องปกติของทุกคนนะครับ แต่ มันก็ชีวิตก็เปลี่ยนไปนะครับ การที่เราอยู่คนเดียวตื่นมามีคนอยู่ข้างๆ ก็ มันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องพยายามการ ปรับตัวให้เข้ากันเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับมีปากมีเสียงเป็นเรื่องธรรมดา นะครับทำอย่างไรคนหนึ่งพูดคนหนึ่งเงียบ อีกคนหนึ่งพูดอีกคนหนึ่งเงียบ สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคือว่าอายุก็มากแล้ว นะครับก็ขอให้มีลูกลูกหลานเร็วๆนะครับผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายก็อยากอยากจะเห็นลูกหลานเร็วๆนะครับก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับและแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝั่งอีกทีนะที่มี ลูกๆน่ารักเช่นนี้นะครับก็ขอดื่มอวยพรทุกท่านนะครับ เดี๋ยวขอช่วยกรุณายืนนะครับเดี๋ยว กรุณายืนครับ
เธอจะเชื่อฉัน ได้ไหม มีภาพเรื่องราวในหัวใจ ที่ฉันไม่เห็นกับใคร นอกจากเธอคนเดียวแค่เท่านั้น
ชัยโยชัย
โย
โยชัยโยขอแสดงความยินดีครับสองคนครับ
โย
เห็นเธอที่ประคองฉันไว้ฉันเห็นสองเราปกป้องกันไปผ่านดีร้ายจนถึงวันสุดท้ายฉันเห็นบ้านที่มีเธอและฉันความฝันที่ก้าวเดินจับมื ไปด้วยกันอยากขอใช้ทุกนาทีที่มีจากวันนี้ด้วยใจนี้ชีวิตนี้ เพื่อรักเธอคนเดียว
ก็วันแรกที่เจอกันคือผมเป็นคนสัมภาษณ์เขาเข้ามาเองสัมภาษณ์งาน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ตอนตอนนั้นนี่มองหาน้องมาร่วมทีมใช่ไหมฮะ
ตอนนั้นคิดอะไรหรือยังคะ
ตอนนั้น
คิดอะไรหรือยังคะ
มอง ไม่ได้คิดเลยเลยครับ ตอนนั้นก็หาน้องที่ เก่งนะครับ คือเราต้องการคนที่แบบ เอ่อสามารถประสานงาน แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกส์นะครับตอนนั้นนะครับ แล้วก็ได้บีมานะครับ ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ แล้วก็งงๆอยู่ด้วยว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับ <laughs> แล้วก็ก็ทำงานร่วมกับเขามาสักประมาณห้าปี แล้วก็มันก็ค่อยๆรู้จักทำความรู้จักกันนะครับ ในฐานะ เอ่อไปมาคือฐานะเพื่อนด้วยนะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้กันนะครับ หลังจากนั้น ก็มีเอ่อ น้องคนหนึ่งนะครับ เอ่อเขาก็ถามผมเขาก็บอกผมว่าไปดูหนังเรื่องนี้หรือยังเรื่องแฟนเดย์นะครับ ผมบอกไม่รู้ไม่เคยดูหนังไทยไม่เคยไม่เคยดู แล้วก็เขาก็จ้างบีเนี่ย เขาให้ตังค์บีบอกบี เอ่อช่วย ช่วยพาพี่ตั้นไปหน่อยเขาบอกว่า
ค่ะช่วยพาพี่ตั้นไป entertain หน่อย
ไปดูหน่อยเพราะว่าเขาไม่รู้จักเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ แฟนเดย์รักกันเป็นแฟนกันหนึ่งวัน
ผมก็ ใช่ แล้วก็เขาก็บีก็พาไป
ค่ะ
เพราะว่าผมบอกว่า
เพื่อนคนไหนคะ ต้องขอบคุณเพื่อน
ไม่มา
ต้องขอบคุณเพื่อนคนนั้นเลยนะ
คนไหน
ใช่พี่ปิ๊กพี่ปิ๊กเอ่อพี่ปิ๊กไอทีนะ
ฮะ อ๋อนะครับ
คุณปิ๊กมาไหมคะ
ไม่มาครับ
อ๋อ
เขาก็บอกว่าถ้าเกิดไปเดี๋ยวเขาจะสปอนเซอร์ให้ทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มทั้งตั๋วหนังนะครับเราก็ดูเพราะว่าเขาก็ควักยากเหมือนกันครับปกติคนนี้
<chuckles> ค่ะ
ก็แบบไปไปเอาไปนะครับ ก็
ค่ะ
ก็ได้บีไป ไปด้วยด้วยกัน
ค่ะ
ครับ หลังจากนั้นก็ เราก็
แฟนเดย์ยาวเลย
แฟนเดย์มันก็ยาวมา
แต่
<laughs>
ค่อยๆพัฒนามาครับ
หนังจบนะครับแต่ว่าเราไม่จบนะฮะ
ค่ะ ใช
ครับ
่
ก็ประมาณนี้ครับ
อ๋ออยากฟังจากทางเจ้าสาวบ้างครับคุณบีครับ
ค่ะ ค่ะคุณบ
แวบีแรกที่ได้รู้จักพี่ตั้นนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็วันแรกที่เข้าไปแล้วก็ได้รู้ว่าพี่คนนี้คือนายอะค่ะ ก็จริงๆตั้งแต่ทำที่เมิร์กเนี่ยยังไม่เคยมีนายผู้ชาย ก็จะเป็นนายผู้หญิงหมด <laughs> ก็เลยแบบว่าตอนที่รู้ว่าเป็นพี่เป็นนายเนี่ยก็จะรู้สึกแบบถ้ามีนายผู้ชายแล้วจะเป็นยังไง <laughs> จะทำจะจะเข้าหาจะคุยจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นนายเลย รู้สึกว่าเราสามารถเข้าถึงได้คุยได้ทุกเรื่องแล้วเขาก็คือแบบ open นะคะ คือพอเรามีความเห็นหรืออะไรเขาก็รับฟัง ก็คือเราก็เลยรู้สึกว่าเออเขาไม่ได้เป็นนาย ก็เลยเหมือนสนิทกันเหมือนเป็นเพื่อนนะคะ ก็จะแบบชวนไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอดีทำทำโปรเจกต์ซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งก็คือต้องทำงานด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้สนิทกันไปเรื่อยๆ
นะครับก็เป็น บรรยากาศที่น่ารักนะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มจากการทำงานร่วมกันนะครับผม
แรกเริ่มรักกันนะคะ ประทับใจซึ่งกันและกัน ในเรื่องของการทำงานก่อน สานสัมพันธ์จนเกิดขึ้นเป็นความรักนะคะ และอยากทราบเหตุผลค่ะว่าทำไมต้องเป็นคนนี้ ทำไมต้องเป็นผู้ชายคนนี้ที่ฉันจะที่ฉันจะแต่งงานด้วย ทำไมต้องเป็นผู้หญิงคนนี้ที่จะมาเป็นแม่ของลูกเราในอนาคตนะคะ เป็นแม่บ้าน เป็นแม่ศรีเรือนให้เราค่ะพี่ตั้น ขอให้พี่ตั้นตอบก่อน ใช่
ควรจะให้บีก่อน จริงๆแล้วเราก็
ทำไมต้องเป็นน้องบี
ก็มี อาจจะต้อง ผมอาจจะรอเขาอยู่ก็ได้นะครับ
โอ้ย
เพราะว่า
บุพเพสันนิวาสหรือเปล่าคะ
เพราะว่า
นี่พี่หมื่นใช่ไหมคะ
<laughs>
<laughs>
มันเหมือนกับว่า เขาค่อยๆเหมือนกับคืบคลานเข้ามานะครับ ค่อยๆซึมเข้ามา ซึมเข้ามา จนกระทั่งเรารู้สึกว่า เขาอยู่กับ สภาพแวดล้อมที่เราอยู่ได้นะ หมายถึงว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับ ญาติพี่น้องของเรา เพื่อนเรา รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ สามารถปรับตัวได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ ที่รู้สึกมากๆก็คือเวลาคุยกับเขาเนี่ย สมมติว่า เราไปเหมือนกับว่าเราไปดุเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะไม่รู้สึกว่าเราดุเขาครับ ในขณะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปดุเขาทำไมนะครับ แล้วเราก็จะมีสติกลับมาว่าเฮ้ยเราเราไม่ควรทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่า เหมือนกับอยู่กับเขาแล้วเราได้เรียนรู้ตัวเราเองไปด้วยครับ อันนี้คือข้อสำคัญครับ ก็เลยรู้สึกว่า น่าจะเจริญในธรรมขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดอยู่ด้วยกันนะครับ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ แล้วน้องบีล่ะคะ ทำไมต้องแต่งงานกับผู้ชายคนนี้คะ อยากทราบเหตุผล
ก็เป็นผู้ชายที่อบอุ่นค่ะ ใจเย็น คืออย่างแรกเลยเนี่ยจะแบบอย่างผู้ชายเนี่ยก็จะคิดว่าใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คืออย่างเวลาเราโมโหอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยหงุดหงิดเลยอะค่ะ เขาก็คือเหมือนแบบเราก็รู้สึกว่าเออเราอยู่กับคนนี้ได้อะค่ะ อบอุ่นแล้วแบบเป็นคนดีมีจิตใจเมตตาช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ รักครอบครัวอะค่ะ ก็คือผู้ชายคนนี้แหละที่เราจะอยู่ด้วยได้ค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เจ้าสาวด้วยค่ะ เรียกได้ว่าทั้งสองมีศีลเสมอกันนะคะ
เหตุผล
เป็นคนดีทั้งคู่เลยนะคะ
เป็นเหตุผลที่น่าประทับใจมากเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ในฐานะที่วันนี้เนี่ยเราได้ผ่านพิธีมงคลสมรสในช่วงเช้ากันมาแล้วนะครับ เราถึงมาเย็นเลี้ยงในช่วงนี้ จากนี้ไปเนี่ยเราก็จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะครับ ในฐานะครอบครัว ก็อยากจะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ให้คำมั่นสัญญานะครับ ต่อหน้าสักขีพยานนะครับ ที่น่ารักในบรรยากาศที่อบอุ่นของเราในวันนี้สักนิดหนึ่งครับผม อยากเริ่มที่บีก่อนก็ได้ครับ <laughs>
ค่ะ ก็คำสัญญาก็ จะรักแล้วก็ดูแลพี่ตั้นอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็จะเชื่อฟังไม่ดื้อ จะ <laughs> พยายามอยู่ในโอวาทค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ก็สำหรับผมนะครับจริงๆแล้วอย่างที่เมื่อสักครู่บอกไปนะครับ การอยู่กับเขาเนี่ยเหมือนกับเราได้เรียนรู้ตัวเราเองไปด้วยตอนแรกที่เราอยู่คนเดียวเนี่ย เราก็เรียนรู้ความคิดของเรานะครับเวลาที่เราได้ยินเสียงเสียงความคิดของเรานะครับแต่พออยู่กับเขาเนี่ย เสียงความคิดของเรามันได้มีการทดสอบมากขึ้นอีกหมายถึงว่าเราก็ได้ยินเสียงของเราไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งสามารถที่จะทำให้เราเนี่ย ค่อยๆยับยั้งนะความคิดที่มันไม่ดีของเราเนี่ย ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่รู้สึกว่าการอยู่กับเขาเนี่ยเราจะอยู่ด้วยการตั้งสตินะครับแล้วก็ใช้ชีวิตคู่อย่างมีสติแล้วก็ รวมถึงการ ดูแลคนรอบข้างของเราคนที่อยู่ตรงหน้าเราให้ดีที่สุดครับ
โอ้นี่เองใช่ไหม เหตุที่ฉันต้องทนเหงามานาน เพิ่งจะได้รู้เพื่อรอใคร เมื่อมีเธอเข้ามากอดฉันจะรู้ตัวบ้างไหม แต่ละครั้งที่เธอยิ้มให้กัน มันทำให้ฉัน แน่ใจ ความสุขที่แท้ คืออะไรเธอจะเชื่อฉัน ได้ไหมมีภาพเรื่องราวในหัวใจ ที่ฉันไม่เห็นกับใคร นอกจากเธอคนเดียวแค่เท่านั้นฉันเห็นฉันที่คอยดูแลเธอ
วันนี้นะครับเป็นวันที่ สำคัญของเราทั้งสองคนแล้วก็ครอบครัวของเรา อีกวันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นวันที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติครอบครัวของเราสองคนนะครับครอบครัวของเราทั้งสองได้มา ประชุมกันร่วมกันณที่แห่งนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเรารู้สึกว่าการต้อนรับอาจจะ ไม่ไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่เพราะว่า เราประมาณการค่อนข้างยากเหมือนกันว่าแต่ละท่านจะมาสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็ขอขอบคุณแล้วก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าต้อนรับไม่สะดวกในหลายๆประการนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราได้รับในวันนี้ครับก็ มีความตั้งใจนะครับที่จะ เอาไปดำเนินในการใช้ชีวิตคู่ของเราให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านจงได้ความได้รับความรู้สึก ที่อบอุ่นและ ความรู้สึกขอบคุณของเรากลับไปด้วยนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่ตันด้วยนะคะ ค่ะน้องบี
ค่ะก็อยากจะขอขอบคุณแขกทุกท่านนะคะที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะคะถึงแม้ว่างานจะเป็น outdoor เนี่ยอาจจะร้อนสักนิดนึงอะค่ะแต่ว่าเราก็อยากให้ท่านเนี่ยมีบรรยากาศที่แบบ น่ารักอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอยู่ในสวนไม่อยากแบบไปจัดในโรงแรมอะค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราเลือกที่นี่บางท่านเดินทางมาไกลจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมางานนี้โดยเฉพาะเลยอะค่ะก็อยากจะขอบคุณหรือบางท่านที่บอกว่าฝ่าฟันรถติดมาค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจมางานนี้เพื่อมาเป็นเกียรติกับเราสองคนด้วยอะค่ะขอบคุณค่ะ
แสงจันทร์วันนี้นวล
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณยายด้วยค่ะ
น้อง
เซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ
เที
สุดย่อด
ยว จะให้ เรียวไป แห่งไหน ชนใส ดูในน้ำเงาดำนั้นเงา ได้โอ้ ไม้ริม ฝั่งชน สวยแจ่ม แสงเดือน หมู่ปลาเกลื่อนดู เป็นทิว หันลม รมพริ้ว จอดเรืออาศัย เงาไม้ ฟังชน สวยแจ่ม แสงเดือน หมู่ปลาเกลื่อนดู เป็นทิว หัน ลม รมพริ้ว จอดเรืออาศัยเงาไม้ วังชั่ว
No word can say จริงๆค่ะวันนี้ สุดยอดมากเลยค่ะ
ความรัก เอ่ย เจ้า ลอยลมมาหรือไร มาโดน จิต มาโดน ใจ เสน่หา รัก นี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือเย้า เราให้เฝ้า รำหา หรือแกล้งเพียงแต่แลตา ยั่วอุราให้หลง ลำพอง สงสารใจฉันบ้างหวาน อย่าสร้าง รอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสอง ฉันคงต้องขาดใจตายอืม อืมอืมอืม อืม อืม สงสารใจ ฉันบ้าง หวาน อย่าสร้าง รอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสอง ฉันคงต้องขาดใจตายอืม
ฉันเห็นฉันที่คอยดูแลเธอฉันเห็นเธอที่ประคองฉันไว้ฉันเห็นสองเราปกป้องกันไปผ่านดีร้ายจนถึงวันสุดท้า
เพราะฉะนั้นขอให้ทั้งคู่มีความสุข
ยฉันเห็น
นะคะ แล้วก็มีลูก
บ้านที่มีเธอและฉันความฝัน
นะคะ มีเพื่อพี่ตุ้ยจะได้เป็นหลาน
ที่ก้าวเดินจับมือไปด้วยกันอยาก
มีหลานนะคะที่น่ารัก นะคะ แล้วก็แม่อีทเขาจะได้มีความสุขชีวิตก็คลึกครื้นขึ้นนะคะ มีเด็กเล็ก ๆ อยู่ในบ้าน ขอให้เจริญนะคะ รุ่งเรืองทั้งการงานแล้วก็ชีวิตคู่นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณพี่ตุ้ยด้วยนะคะ
ฉันเห็นฉันได้ดูแลเธอและเห็นเธอประคองฉันไว้ สองเราปกป้องกันไปผ่านดีร้ายจนวันสุดท้ายฉันเห็นบ้านที่มีเธอและฉันความฝันจะสู้เดินร่วมทางไปด้วยกันอย่าท้อใช้ทุกนาทีที่มีจากวันนี้ด้วยใจนี้ชีวิตนี้เพื่อรักเธอคนเดียว โอ้ คนคนนี้ด้วยใจนี้ชีวิตนี้ จะรักเธอคนเดียว